สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAYANESclinic นะคะมาถ่าย vlog ให้ทุกคนดูนะคะว่าวันเสาร์เนี่ยรยาทำอะไรบ้างนะ แต่ว่าวันเสาร์นี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ที่ไม่ได้หยุดนะ ต้องไปโรงพยาบาลเพราะว่ามีนัดผ่าตัดค่ะ คนไข้วันนี้ก็คือจะมาผ่าตัดตับนะคะ เป็นเวรรยาที่จะต้องไปดมยาสลบคนไข้คนนี้นะ ก็เลยไม่ได้เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะได้ไปช่วยเหลือคนไข้นะคะ คนไข้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนไข้ที่เป็นมะเร็งตับ มีก้อนในตับนะคะ ก็เลยจะต้องมาตัดตับออก การผ่าตัดที่จะทำได้เนี่ยก็ต้องมีหมอดมยานะคะ ก็คือเป็นรยาช่วยเพื่อแบบให้เขาดมยาสลบใช่ไหม เวลาผ่าตัดก็จะได้แบบไม่ได้รู้สึกนะคะ แล้วก็ไม่ตื่นนะ ก็ไม่รู้สึกอะไรเลย ตื่นมาอีกทีก็ผ่าตัดเสร็จแล้ว ก็รยาก็จะไปทำหน้าที่ในส่วนนั้นนะ แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะตั้งแต่แปดโมงครึ่ง คือเขานัดกันว่าจะลงมีดแปดโมงครึ่ง ก็คิดว่าน่าจะเสร็จประมาณแบบสี่โมงเย็นนะ อันนี้เดา อันนี้เดา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสร็จเร็วกว่านั้น หรือว่าจะเสร็จช้ากว่านั้นนะคะ ไปดูกันเลย
วันนี้ตื่นสายเลยกินข้าวเช้าไม่ทันค่ะ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟเพราะว่าติดกาแฟมากค่ะ กาแฟที่ชอบกินก็คือเป็นกาแฟที่ใส่นมนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแล้วก็จะมาแต่งหน้านะคะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะไปทำงาน
ทุกคนอย่าลืมกด
ไลค์
กด
กระดิ่ง
กด
follower กิ้ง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 
subscribe ไม่ใช่ follow เออ ต้องกดให้ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ มีคนขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ ก่อนจะไปถึงก็มีแวะซื้อข้าวนิดหน่อย
ใช่แล้ว โทรสั่งไว้แล้ว
สั่ง ใช่ นี่เราสั่งข้าวเป็นบะหมี่ปู้ แล้วก็ตัวเองกินอะไรนะ
กะเพราเหมือนเดิม
เออกะเพรานะคะ
เดี๋ยวลงไปเอาก่อนครับ
โอเค
ให้ตัวเองพูดไปก่อนแล้วกันนะ
โอเค ทุกวันนี้ก็คือทำงานโรงพยาบาลเดียวกันก็เลยให้เน้นขับรถพาไปทุกวันเลย เดี๋ยวจะขับรถไม่เป็นแล้วทุกคน
มาถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ในห้องพักแพทย์แล้วนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ยังไม่เริ่มนะคะ เริ่มแปดโมงครึ่ง ตอนนี้ประมาณแปดโมง แต่เดี๋ยวระยะจะไปเช็คของในห้องผ่าตัดก่อน ของที่จะใช้ในการดมยาสลบพร้อมไหมนะคะ แล้วก็พวกยาต่างๆค่ะ แล้วก็ดูว่าการเตรียมตัวเนี่ยพร้อมไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปเช็คห้องผ่าตัดกันก่อนนะคะ
เริ่มแรกก็เช็คพวกอุปกรณ์ช่วยหายใจว่ามีขนาดเหมาะสมกับผู้ป่วย จากนั้นก็เช็คเครื่องดมยาสลบ เช็คยาที่ใช้ในการดมยาสลบ แล้วก็เช็คเอกสารด้วยค่ะ วันนี้ก็จะดมยาสลบกับพี่พยาบาลดมยาสองคนนะคะ พี่พยาบาลเตรียมอุปกรณ์สำหรับใส่สายให้ยาชาที่หลังมาให้ด้วยค่ะ
ล้างมือด้วย sterile technique
เดี๋ยวจะทำการใส่สายเพื่อให้ยาชากับคนไข้นะคะ คนไข้จะได้หลังทำเนี่ยจะได้ไม่ปวดแผลมากอืม
อืม
เขาก็จะ เอาคำดีขึ้นเหมือนว่าฟื้นตัวเร็วขึ้น ถ้าเขาปวดแผลน้อยลงนะคะ
นี่อันนี้เป็นวิธีล้างมือที่ถูกต้องถ้าใครยังไม่รู้จักวิธีล้างมือที่ถูกต้องไปดูคลิปผมได้นะครับคลิปเน็ตได้
tie-in คลิปตัวเองเฉยงง
อืม อ๋ออืม
ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่สายเพื่อให้ยาชาที่หลังค่ะ เริ่มแรกก็จะใส่ถุงมือปราศจากเชื้อ เปิดอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการบล็อกหลัง แล้วก็ทำการทำความสะอาดหลังของคนไข้ก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่คนไข้ตื่นอยู่นะคะ
เย็นๆนะคะ
หลังจากนั้นก็จะทำการปูผ้า แล้วก็เตรียมตัวที่จะฉีดยาให้กับคนไข้ค่ะ พี่พยาบาลจะเป็นคนเตรียมยาชามาให้ ให้รยาทำการดูดยาชาออกจากขวดค่ะ หลังจากเตรียมยาเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยก็ถึงขั้นตอนที่จะต้องฉีดยาชาให้กับคนไข้ค่ะ รยาก็จะทำการให้คนไข้นอนตะแคงจัดท่านะคะ คลำตำแหน่งที่จะฉีดยาชา แล้วก็ทำการฉีดยาชาค่ะ
ฉีดยาชาเจ็บนะ เจ็บนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม โอเค
หลังจากการฉีดยาชาก็จะทำการใส่สายเข้าไปค่ะ
เจ็บเหรอจ๊ะ อ๋อไม่เจ็บนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะดมยาสลบคนไข้นะคะ คนไข้ก็จะหลับ
เราจะเริ่มแล้ว
ตอนนี้คนไข้ก็อยู่ในภาวะที่ไม่รู้สึกตัวระหว่างการผ่าตัดค่ะ อยู่ในห้องพักแพทย์แล้วนะคะ เริ่มเคสเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนไข้ก็สัญญาณชีพก็คงที่ดีนะคะ ทุกอย่างก็คือ stable ดี ตอนนี้พี่พยาบาลก็ช่วยเฝ้าให้เลยได้เวลามากินข้าวนะคะ ก็ต้องรีบกินข้าวเสร็จจะได้ไปเปลี่ยนพี่พยาบาลกินข้าวด้วยนะคะ นี่วันนี้เมนูหมี่ปู <laughs> ที่ซื้อมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็คือเย็นหมดแล้ว ไม่เป็นไร น่ากิน น่ากินมากทุกคน อันนี้ใส่พริกลงไปแล้ว ว้าว ความสามารถพิเศษของหมออย่างหนึ่งก็คือกินข้าวเร็วค่ะ จะกินเร็วมาก ข้าวเที่ยงก็ใช้เวลาห้านาทีก็กินหมดได้ค่ะ เพราะถ้าเราไม่รีบกินเนี่ย เรามีโอกาสที่จะไม่ได้กินค่ะทุกคน ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสได้กินปุ๊บเราจะรีบกินมาก เพิ่งผ่าเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้ว ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาสี่โมงตามที่กะไว้เป๊ะเลย
ก็คิดว่าน่าจะเสร็จประมาณแบบสี่โมงเย็นนะอันนี้เดาอันนี้เดา
กลับบ้านได้แล้วนะคะ เพราะว่าเคสเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ สามารถถอดท่อช่วยหายใจคนไข้ออกได้ด้วยนะ หลังผ่าตัด ถือว่าเป็นวันที่ดีมาก เย้ แล้วก็เหมือนเดิม มามีคนมาส่งก็ต้องมีคนมารับใช่ไหม
ต้อง
<laughs> ก็หลังจากที่ไปโรงพยาบาลนะคะ เราก็จะไปที่บ้านของเรา คือตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่บ้านนะ อย่าง อย่างทุกคนดูแล้วใช่ไหมคลิป home tour ตอนนี้ก็ยังอยู่คอนโดเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวรอบ้านเสร็จ ตอนนี้บ้านก็ยังไม่เสร็จอ่ะ น่าจะเสร็จประมาณแบบมกรากุมภาปีหน้าเลย
มกราใช่ นี่เริ่ม
ทยอยขนของ
เริ่มขนลังไม้
เออ
ไปไว้บ้านครับจากคอนโด
โอเค ไป คนกลับมาถึงคอนโดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเป็นชุดลำลอง เนทก็ไปทำธุระก็เลยเดี๋ยวจะมาทำกับข้าวเย็นให้เนท ตอนนี้มีเมนู คือเมื่อวานเนี้ยไปกินร้านกะเพราเนื้อค่ะ แล้วก็สั่งเมนูเยอะมากเลย แล้วก็กินกะเพราเนื้อไม่หมด ก็เลยเก็บห่อกะเพราเนื้อกลับมา ตอนนี้ก็เลยมีกะเพราเนื้อที่เหลืออยู่ เดี๋ยวหุงข้าวค่ะ แล้วก็จะต้มน้ำซุปผักกาดดองกับกระดูกหมู แล้วก็เนท request อยากกินสลัด ก็เลยจะลองทำสลัดปูอะโวคาโด ทำครั้งแรกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้รอดูกัน ห้องรกมากช่วงนี้ นี่ สั่งของช้อปปิ้งมาเต็มเลย ถ้าสมมติว่าใครอยากแบบให้ทำคลิปพวก unbox ก็ comment มาด้วยนะคะ หั่นผักกาดดองค่ะ เริ่มแรกก็เอาผักกาดดองเอาไปแช่น้ำก่อน ให้มันคลายความเค็ม หลังจากนั้นก็หั่นเป็นแบบพอดีคำ อันนี้ก็ชิมดูด้วยค่ะ ก็มันก็ยังเค็มๆเปรี้ยวๆอยู่ กินกับข้าวต้ม
ตรงแกนแข็งๆเราก็จะไม่ได้เอาไปต้มด้วยนะ เราก็จะเอาไปทิ้ง เอาไปแช่น้ำอีกรอบค่ะ
คิดว่าต้องขยำล้าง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 อีก
ต่อไปเป็นสลัดปูอะโวคาโด ก็จะทำการหั่นอะโวคาโดค่ะ เปิดออกมา เซอร์ไพรส์มากๆ มีแต่เม็ดทุกคน แต่มันก็พอมีเนื้ออยู่บ้างนะ
โอเค เดี๋ยว
เราก็จะทำการควานเนื้ออะโวคาโดมาเป็นฐาน
คิดว่า
รองปูค่ะ ทำเป็นเหมือนกับเป็นจานเล็กๆ เอาไว้รองเนื้อปู
ทำเป็นฐานไว้เหมือนกับเป็นรังนก จะรอดไหม
ที่เหลือก็เอาเข้าปากค่ะ
อืมอร่อย อืม มันมาก ก็จะทำฐานไว้อย่างนี้
นี่แล้วเราก็ซื้อแบบที่มันเป็นเนื้อปูนะคะ เป็นปูกล่องนะใส่ปูค่ะ ทำกินเองก็ใส่มันเยอะๆเลยใส่น้ำสลัดตามใจชอบได้เลย วันนี้ระยาเลือกเป็นน้ำสลัดบาลซามิก จากนั้นก็แปะด้วยพวกใบสลัดผักสลัดต่างๆค่ะ ใส่ผักเข้าไป ตอนแรกระยาก็พยายามจะจัดให้มันสวยๆค่ะ แต่สุดท้ายก็คือ เออ ใส่ๆลงไปเลยละกัน เพราะว่าอยากกินผักเยอะๆ
อุตส่าห์ อุตส่าห์ทำแบบสวยๆตั้งนาน แหมเอ้ย ปิดท้ายด้วยการราดน้ำ โอ้ เยอะ อืม จบ ด้านบน
แล้วก็ทำไข่ดาวกินกับกะเพราเนื้อค่ะ อีกหม้อหนึ่งก็ต้มเป็นซุปกระดูกหมูผักกาดดอง นี่นะคะ เสร็จแล้วเมนู
ว้าว
<laughs> ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เน็ตก็จะดูบอลใช่ไหมเย้
ว้าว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  อันดับแรกเลยก็เป็นน้ำซุปนะครับ
จนกินต้มกระดูกหมูที่เขาตุ๋นเอง
โอ้ อืมอร่อยนะ ไหนสลัด ไหนอันนี้เป็นสลัดอะไร
อืม นี่ไง ให้ชิมสลัด
ใช่อันนี้เป็นสลัด ปู ไปเรียนแบบร้านแบบ
ก็คือ ไปกินที่ร้านนะทุกคนราคาประมาณสองร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ซื้อวัตถุดิบอันนี้ซื้อวัตถุดิบมาแบบทำเอง
อืมหมดไปห้าร้อย
หมดไปห้าร้อย <laughs> แต่มันทำได้หลายมื้อ
อืม
เหมือนปะ ไม่ไม่ที่เราต้องกินที่มันมีแบบอะโวคาโดข้างล่าง
อืม
นี่นี่เขาไม่ได้เอาอะโวคาโดขึ้นมาข้างบน นี่ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
อืม
signature ของคลิปนะคะ จะต้องถ่ายตอน ต้องปิดคลิปด้วยตัวเองล้างจาน
อืมอืม
ไหนขอสัมภาษณ์หน่อยว่าเมนูวันนี้เมนูอะไรอร่อยที่สุด
ว่าไงนะ ก็เมนูที่อร่อยที่สุดคงจะ
ที่ถูกใจตัวเองที่สุด
อืมคงจะเป็นไปไม่ได้อะไรไม่ได้นะครับนอกจากกะเพราเนื้อเย
เย้ แต่เขาไม่ได้ทำกะเพราเนื้อ
้ <laughs>
<laughs> กะเพราเนื้อเขาไม่ได้ทำ
เออสลัดสลัดปูก็อร่อยอยู่อืม
อร่อยอยู่แปลว่า
อร่อยอร่อยเหมือนร้านเลย
โอเค
ส่วนต้มผักกาดดองนี่ นึกนึกว่ากินผักกาดสด
โอเค bye bye ค่ะ
บายบาย
กดกระดิ่งขึ้นนะ ติ๊ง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 